สวัสดีครับ ชื่อบอลรักคุณงามดีนะครับ ปัจจุบันบอลเป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตครับ บอลเริ่มต้นเข้าสู่อาชีพตัวแทนจากการเป็นลูกค้าครับ โดยปกติแล้วครับก็เป็นพนักงานบริษัทนะครับ แล้วก็สวัสดิการที่มีเนี่ยก็มีประกันสังคมนะครับ แล้วก็มีประกันกลุ่มนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีความกังวลครับว่าถ้าเกิดว่า วันหนึ่งเราเจ็บป่วยหนักๆขึ้นมาครับ นอนโรงพยาบาลนานๆ ต้องผ่าตัดหรือว่าแม้กระทั่งเป็นโรคร้ายขึ้นมาเนี่ยสวัสดิการที่มีอยู่จะพอหรือเปล่านะครับ อันนี้คือความกังวลแรกนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการหาประกันสุขภาพเหมาจ่ายนะครับ แล้วก็มาเจอกับแบบประกันนะครับที่ชอบก็คือประกันสุขภาพเหมาจ่ายของเมืองไทยประกันชีวิตครับ จากเดิมตอนที่เป็นลูกค้านะครับก็ได้รับการบริการที่ดีจากเมืองไทยประกันชีวิตมาตลอดนะครับทำให้บอลมีความสนใจที่จะเข้ามาศึกษาระบบการทำงานนะครับ แล้วก็เข้ามาเป็นตัวแทน เพราะว่าบอลมองว่าอาชีพนี้นะครับมันเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับ เพราะอย่างตัวบอลเองเป็นลูกค้าเนี่ยบอลก็จ่ายเบี้ยประกันตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นนะครับจากการขายประกันนะครับ แล้วก็ตัวบอลเองเนี่ยก็แบ่งเวลานะครับหลังเลิกงานนะครับในช่วงของวันหยุดเนี่ยเข้ามาศึกษาแล้วก็เริ่มต้นทำงานตรงนี้นะครับ ก็มองว่างานตรงนี้ครับก็สามารถที่จะ support กับคนที่อยากจะเริ่มต้นอาชีพตัวแทนแบบพาร์ทไทม์ได้ด้วยเหมือนกัน โดยที่ไม่ได้เป็นอุปสรรค ลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะมาจากทั้งระบบออนไลน์ แล้วก็คนรอบข้างคนรู้จัก ถามว่าอาชีพตัวแทนครับต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับบอลมองว่าเราต้องมีเป้าหมายในชีวิตก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าตัวเรานะครับเราทำงานประจำนะครับ เราก็จะมีรายได้จากเงินเดือนนะครับ แต่ว่าสำหรับ อาชีพตัวแทนเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดรายได้ของเราได้นะครับถ้าเกิดว่าเป้าหมายของเราหลักๆเนี่ยคือต้องการมีรายได้ที่มากขึ้นนะครับ เพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้คือตอบโจทย์นะครับ อย่างที่2เลยครับ งานประกันครับเป็นงานที่ต้องใช้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เราต้องเรียนนะครับ เราต้องเรียนแล้วก็ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาในการศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเร็วนะครับอาจใช้เวลาเป็นปีนะครับในการที่จะเริ่มมีรายได้นะครับ30,000 50,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับ case size หรือว่าขึ้นอยู่กับ connection ของเราด้วยนะครับ ก็ต้องใช้ความกล้าพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราต้องชวนคนคุยเรื่องของความเป็นความตาย ความเสี่ยงในชีวิตต่างๆ ถามว่าต้องพูดเก่งไหมนะครับบอลมองว่าไม่จำเป็นนะครับ แค่เรามีข้อมูลนะครับ เราพูดเป็นนะครับ แล้วก็เรารู้ว่า คุณค่าของประกันเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่นในเรื่องของการโอนย้ายความเสี่ยงเนี่ยทำไมเราต้องโอนย้ายความเสี่ยงนะครับ นั่นหมายความว่าเราใช้เงินก้อนเล็กและเงินก้อนใหญ่นะครับ เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเราให้บริษัทประกันดูแลนะครับ เราต้องคุยกับคนเรื่องนี้นะครับ ทั้งระบบออนไลน์ก็ได้นะครับ คนรู้จักก็ได้นะครับ ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นโอกาส แล้วก็มองเห็นศักยภาพตรงนี้นะครับ อย่างที่3เลยนะครับ เราก็คือต้องแบ่งเวลานะครับ แบ่งเวลานะครับให้ความสำคัญกับการศึกษางานตรงนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่4เลยเนี่ยมันคืองานของการดูแลผู้คนนะครับเราก็ต้องมี ความ service นะครับเนาะถ้าเกิดว่าคุณสมบัติหลักๆเลยนะครับ1มีเป้าหมายครับ2เห็นคุณค่าของประกันนะครับ3นะครับเป็นคนที่มีใจรักการบริการนะครับการ service นะครับแล้วก็ต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาเริ่มต้นนะครับเป็นตัวแทนประกันนะครับหรือว่าเป็นนักวางแผนการเงินในอนาคตได้ครับถ้าฟังข้อมูลไปถึงตรงนี้แล้วนะครับมีความสนใจที่อยากจะร่วมทีมกันนะครับอยากจะมาเรียนรู้ระบบการทำงานของเรานะครับก็ยินดีนะครับกรอกข้อมูลของคุณเอาไว้นะครับมันจะมีการติดต่อไปนะครับเพื่อมีการนัดหมายสัมภาษณ์พูดคุยกันเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดว่าเป้าหมายของเราตรงกันนะครับก็หวังว่าจะได้มีโอกาสมาร่วมงานกันครับ